เอิงเอยพาทัวร์ let's go ตอนนี้ช่องเอิงเอยทัวร์นะคะช่องหนูดีช่องมุกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นสระน้ำอันบ่อใหญ่แล้วก็มีของไออุ่นคือบ่อเล็กนะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็นเป็ด อันใหญ่นั่นเองของ
ไออุ่นเล่นคนเดียวเหงาๆเลยเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเรือปกติแล้วค่ะเดี๋ยวเรือจะล่มอีกทีเมื่อตอนเอยขึ้นมานะคะ
เต้นไอเต้น
ตอนนี้เรือจะล่มแล้วค่ะแต่ยังไม่ล่มนะคะ ตอนนี้คุณ เรือล่มเลยค่ะเรือล่ม
อ่ะเด็กๆ แนะนำตัวเพื่อนๆก่อนเร็ว อันนี้ใครคะ แนะนำตัวหน่อย คนนี้ใคร
มุก
ชื่อมุกนะ อันนี้ใครคะ
สวัสดีค่ะ
โนดี
สวัสดีกำลังส่งเอิงเอยค่ะ
เอิงเอยโอเค
สนุกมากเลยค่ะลื่นมากเลยค่ะขอนั่งก่อนนะขอนั่งก่อนนะ เป็ดคือเป็ดไม่ไหวนะคะ เป็ดตี เราสามารถดำน้ำให้ทุกคนดูได้ด้วยนะคะ
โชว์เลย
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูดีจะโชว์นะโอ้โห เอ้ยดำน้ำแบบมันต้องใส่แว่นเลยเหรอ โอ้โห
แม่เอาสไลเดอร์มาให้ด้วยนะ โอเคเราก็จะดำน้ำ
ดูพี่หนูดีดำน้ำให้ดูก่อน
ออกมาจะเป็นท่าปลาเข็มนั่นเอง นั่นเองค่ะ
โอเค
ตอนนี้คือเราจะเล่นเป็ดสนุกสนุกนะคะ
เอา dance กัน dance กัน โอ้ยเอิงเอย เจ็บไหม เจ็บไหม
ตอนนี้ไออุ่นสบายสบายแต่พวกพี่ไม่สบายเลยค่ะ เรือล่มอีกที
เอา dance โชว์ก่อน dance โชว์
ไปขึ้นเรือต่อแล้วค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวลาเพื่อนๆก่อนเลย เราไปเล่นกันต่อ โอเค
นะคะ
ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย